นะ มันคงมีอยู่นะขยะนะ เนี่ยถุงพลาสติก เนี่ย ตรงนี้เขตอีกตรงนึง อีกหมุดหนึ่งนะหมุดตรงกอไผ่ เนี่ย นี่อีก รวมไหม หวังว่าเก็บรอบนี้ จะหมดนะ เพราะตรงนี้ผมไม่ได้สังเกตเลย อาจจะเป็นรุ่นเก่าตั้งนู้นอ่ะ รุ่นเก่าที่โวยวายไปทะเลาะเขาไปรอบนึงอ่ะ แต่เคลียร์กันแล้วเคลียร์ตำรวจมาเคลียร์แล้ว นั่นแหละรอบนั้นแหละโอเคครับเท่านี้ครับนะ อันนี้น่าจะเป็นชุดนั้นนะผมเพิ่งมาเห็น ตรงนี้ไม่ได้สังเกตเลย เพิ่งมองดังนั้นก็ถือซะว่านี่ผมเก็บไปทิ้งนะ